หนึ่งวันพันเหตุการณ์มีอยู่จริงนะครับ ราคาทองคำผันผวนอย่างหนัก เช้าวันนี้ สิบสอง มิถุนายน หกแปด ราคาทองคำของไทยปรับเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบ บาท รูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นสองพันหกร้อย ทองคำแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ขอไล่เรียงตามไทม์ไลน์แบบนี้นะครับ ว่าอะไรเกิดขึ้นก่อนหรือว่าหลังนะครับ เริ่มต้นจากตอนทุ่มครึ่งของเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ปรากฏว่าสหรัฐเขาประกาศตัวเลขเงินเฟ้อครับ ซึ่งออกมาน้อยกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ โดยเฉพาะ Core ซี พี ไอ นะครับ หรือว่าเงินเฟ้อพื้นฐานเดือนพฤษภาคม บวกแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากที่ตลาดคาดการเอาไว้ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเพิ่มโอกาสและความคาดหวังที่เฟดน่าจะสามารถปรับลดดอกเบี้ยลงมาได้ประมาณเดือนกันยายนนี้ครับ ทันใดนั่นเองราคาทองคำตลาดโลกพุ่งติดจรวดขึ้นไปทันทีครับ โดยขึ้นไปทดสอบ สามพันสามร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ แล้วจากนั้นโดนัลด์ทรัมป์เจ้าเก่าออกมาดึงปลั๊กออก ด้วยการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียครับ ว่าสหรัฐสามารถปิดดีลกับจีนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แลกอะไรกันบ้าง สหรัฐเนี่ยเขาจะจัดเก็บภาษีจากจีนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่จีนจะจัดเก็บภาษีจากสหรัฐอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทางด้านของสหรัฐก็จะสามารถเข้าถึงแร่หายากของจีนได้ ขณะที่นักศึกษาของจีนก็จะมาเรียนในโรงเรียนและมหาวิทยาลัยของสหรัฐอเมริกาได้นะครับ แต่หลายคนพออ่านข้อความของทรัมป์แล้วก็เกาหัวแกรกๆเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ เพราะว่าดูจากสิ่งที่ทรัมป์เขาโพสต์แล้ว จีนเหมือนแทบจะไม่ได้อะไรจากดีลนี้เลยครับ มีแต่สหรัฐได้เต็มๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไปอ่านระหว่างบรรทัดเนี่ย ทรัมป์เขาบอกว่าจะเป็นไปตามที่มีการตกลงกันเอาไว้ นั่นก็แสดงว่าอาจจะมีการยื่นหมูยื่นแมวอะไรเพิ่มเติม นอกเหนือจากข้อความที่ทรัมป์เขาได้โพสต์บอกเอาไว้ด้วยนะครับ ทันใดนั้นเองราคาทองคำตลาดโลกก็ร่วงลงมาทันทีครับ โดย Gold Spot จากตอนแรกไปทดสอบ สามพันสามร้อยหกสิบ ก็ร่วงลงมาทดสอบ สามพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ แล้วจากนั้นปรากฏว่ามีรายงานข่าวว่าสหรัฐให้เจ้าหน้าที่บางส่วน ซึ่งอยู่ในสถานทูตของกรุงแบกแดดของอิรักเนี่ยมีการอพยพออกมาครับ เพราะมีความเสี่ยงที่ทางด้านของอิหร่านอาจจะโจมตีฐานทัพของสหรัฐในตะวันออกกลางได้ หากว่าการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์ไม่บรรลุผลสำเร็จ รวมถึงการที่สหรัฐจับสัญญาณได้ว่ามีโอกาสที่อิสราเอลอาจจะโจมตีโรงงานอาวุธของทางอิหร่านเหมือนกัน ทำให้ภูมิภาคตะวันออกกลางกลับมาตึงเครียดอย่างหนักอีกแล้วนะครับ แล้วราคาน้ำมันดิบตลาดโลกพุ่งแรงแบบติดจรวดเลยครับเวสเท็กซัสเนี่ยขึ้นมาอยู่แถวๆประมาณ หกสิบแปด เหรียญต่อบาร์เรลแล้วนะครับ และจากความตึงเครียดนี้เองราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ก็เลยพุ่งขึ้นมาอีกรอบนึงครับ โดยตอนนี้ขึ้นมายืนอยู่เหนือ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญได้แล้วนะครับ ขณะเดียวกันกรอบทองคำตลาดโลก Gold Spot ตอนนี้ก็เลยกลับขึ้นมาอยู่กรอบบน นักวิเคราะห์ให้แนวต้านเอาไว้ สามพันสี่ร้อย ถ้วน ส่วนแนวรับก็เลยกลายเป็น สามพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ขณะที่ทองคำของไทยก็บวกตามทองโลกขึ้นมาเหมือนกัน แนวต้านที่นักวิเคราะห์ให้เอาไว้อยู่ที่ ห้าห หมื่นสองพัน ส่วนแนวรับก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถ้วนครับด้านหนึ่งเนี่ยเงินบาทของเราแข็งค่าขึ้นมาอย่างมากด้วยมาอยู่ที่ สามสิบสองบาทสี่สิบกว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐก็เลยกดราคาทองคำของไทยเอาไว้ไม่ได้ขึ้นแรงมากแบบทองโลกนะครับสาเหตุส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่ายวบยาบลงมาเลยครับตอนนี้มาอยู่แถวๆ เก้าสิบแปดจุดสาม แล้วสำหรับดอลลาร์ index ครับเรื่องของสงครามการค้าเองมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับโดนัลด์ทรัมป์เขาประกาศเอาไว้ว่าเดี๋ยวภายในสองสัปดาห์นี้จะมีการส่งจดหมายเป็นดีลสุดท้ายให้กับประเทศคู่ค้าสำคัญโดยบอกว่าเอ้านี่แหละข้อเสนอของสหรัฐอเมริกาคุณจะรับไหมถ้าเกิดคุณไม่รับก็ไม่เป็นไรเพื่อเป็นการกดดันแต่ละประเทศครับก่อนที่จะไปถึงวัน deadline ครบกำหนดในการชะลอการใช้ภาษีตอบโต้ในวันที่เก้ากรกฎาคมนี้ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วนะครับจึงต้องรอลุ้นกันต่อไปครับว่ามีโอกาสหรือไม่ที่ทางสหรัฐอเมริกาจะขยายเวลายืดระยะเวลาการระงับการใช้ภาษีตอบโต้จากวันที่เก้ากรกฎาคมออกไปอีกได้หรือไม่นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีมุมมองยังไงกันบ้างครับทั้งเรื่องของคู่ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนรวมไปถึงคู่ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านและทิศทางราคาทองคำน้ำมันบอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ